สวัสดีเด้อพี่น้องปองไปทุกทุกคนผู้ติดตาม ดาวโจนส์ วี ไอ พี พี่น้อง ดาวโจนส์ อเมริกาดาวโจนส์ สตาร์ มื้อเช้านี้มีดาวชุดมื้อคืนนี้ชุดมื้อเช้านี้มีแตก มีเขาเจาะเด้อพี่น้องเด้อได้สามหลุดเอ้ยได้สองหลุด เจาะหนึ่งสองหลุดแต่ว่าหลุดไปดาวหนึ่ง ดาว วี ไอ พี หลุดพี่น้อง แล้วอเมริกาได้สองหลุดพี่น้อง แล้วก็ สตาร์ดาวโจนส์สตาร์ได้เขาเจาะพี่น้อง ที่ว่าเดินดีนะพี่น้องสามรายการน้อยๆนี่ รายการที่สี่ว่าเห็นมาเมื่อเช้านี่เบิ่งสามรายการนี่นะพี่น้องก็เก่งแล้ว สามรายการนี่ได้เอาแขนๆเลยเนาะไม่ต้องเบิ่งหลายอย่าง เบิ่งสามโจรนี่ สามโจรนี่ได้สามอย่างสิก็เก่งเจ๋งแล้วพี่น้องเนาะ ซ้ำเขาเต็มๆมันบ่ ได้สามได้สามละสามอย่าง ได้สองหลุดหนึ่งจองสิก็โอ้ยคักแล้วพี่น้องเอ้ย ดีใจน้ำพี่น้องผู้ติดตาม ผู้ติดตามนี่ดีใจน้ำ โชคมันกันโยกที่เนาะสุขคนทุกคนผู้ติดตามแต่ ผู้ติดตามว่าหลายพี่น้องเพราะว่าเป็นยามวิกาลเนาะ มัน เอฟ ซี นอนแล้วไง พี่น้องนอนแล้ว จังเป็นรายการนี่หกทุ่มครึ่งละ อดตั้งแต่ผู้ทำการทำงานช่วงกลางคืนละพี่น้องจังไดเบิ่งจังได ได้รวยกันนะพี่น้องเนาะ อาบานนี้ก็เบิ่งไป ไปเบิ่ง ดาวโจนส์ วี ไอ พี ต่อเลยเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อพี่น้องบัดนี้มาต่อ ดาวโจนส์ วี ไอ พี กันเด้อพี่น้องเฮา มื้อ เช้านี่เก่งดิดาวโจนส์ วี ไอ พี เก่งซุมื้อละว่าดาวโจนส์ วี ไอ พี รายการน้อยๆสามรายการนี่ ดาวโจนส์ วี ไอ พี กะ ดาวโจนส์มิดไนโจนส์มิดไนบ่ฮู้จักดอกว่าได้เท่าได้ตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าบ่มี บ่มีมา นี่ต้องรู้จักดาวโจนส์สตาร์กับ ดาวโจนส์อเมริกาดาวโจนส์ อันนั้นพี่น้องดาวโจนส์มิดไนบ่เห็นบ่ฮู้จักเนาะพี่น้องเนาะ ก็ว่าจักแม่นตัวใดบ่ฮู้จักบ่เห็น ก็มาเบิ่ง มันมีบ่แม่นเข่าสามหลุดบ่พี่น้องได้สามหลุดอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เอามาเบิ่งว่าวันที่ สิบสิเป็นตัวใดเนาะพี่น้องเบิ่งวันที่เก้าก่อน ดาวโจนส์ วี ไอ พี หลุดพี่น้อง บ่มี มาดาวโจนส์อเมริกา มาดาวโจนส์อเมริกา คู่วิ่ง เด่นศูนย์ เด่นสี่ร่องศูนย์เขาทั้ง เขาทั้งศูนย์นั่นแหละพี่น้องเขาศูนย์พี่น้อง เขาศูนย์ได้สองศูนย์กับสามศูนย์พี่น้องได้สองได้สองหลุดสองเด้งเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มา ดาวโจนสตาร์ ดาวโจนสตาร์นี่เด่นเกตล่องหาได้เกตเลยพี่น้อง ได้เกต เขาเกตเป็นเกตเกตเก่าพี่น้องเกตเก่าหลุด คือได้สามหลุดเนาะพี่น้องเนาะบ่มีแตกบ่มีจอดอก มาเบิ่งวันที่สิบบาทนี้พี่น้องวันที่สิบสิเป็นตัวใด ดาวโจน วี ไอ พี วันที่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปด ดาวโจน วี ไอ พี จับคู่ จับคู่ ศูนย์หนึ่ง หนึ่งเจ็ด หกหนึ่ง วิ่ง วิ่ง หกหนึ่ง วิ่งหกหนึ่ง วิ่งหกหนึ่ง กลมหกหนึ่ง ล่องหนึ่งเจ็ด ล่องศูนย์หนึ่ง วิ่ง เด่นหนึ่งล่องหก ดาวโจน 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 อเมริกา ลิกา อเมริกา จับคู่ หนึ่งเก้า หกเจ็ด วิ่ง วิ่ง หกเจ็ด หกเจ็ดวิ่ง กลมหกเจ็ด ล่องหนึ่งเก่า คู่วิ่ง เด่น เด่นเจ็ด ล่องหก ดาวโจนสตาร์ เขียนผิดพี่น้องเขียนสลาย โจร โจรสตาร์ จับคู่ สามแปด สองเจ็ด วิ่ง สองเจ็ด วิ่งสองเจ็ด กลมสองเจ็ด ล่องสาม แปด คู่วิ่งเด่นสองล่องเจ็ด กลุ่มไล่ แอดมาเลยพี่น้องเด้อ แอดกลุ่มแอดไล่มา ศูนย์ เจ็ดสอง สี่สาม ศูนย์ สาม ห้า สี่ห้า แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อพอได้เข้ามาแล้ว แคปหน้าจอไว้แคปหน้าจอไว้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำในเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ได้โชคผู้ได้มันจังได้ก็ได้พ่อ พี่พ่อน้องก็บอกพี่บอกน้องว่ารายการของปู เดินดี น่าติดตามเนาะพี่น้องเนาะ ดาวโจนส์วีไอพีวันที่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จับคู่ ศูนย์หนึ่ง หนึ่งเจ็ดหกหนึ่ง วิ่งหกหนึ่งกลมหกหนึ่ง ล่องศูนย์หนึ่งล่องหนึ่งเจ็ดคู่วิ่งเด่นหนึ่งล่องหก ดาวโจนส์อเมริกาหนึ่งเก้าหกเจ็ด วิ่ง หกเจ็ดกลมหกเจ็ดล่องหนึ่งเก้าคู่วิ่งเด่นเจ็ดล่องหก ดาวโจนส์สตาร์ สามแปดสองเจ็ดวิ่งสองเจ็ดกลมสองเจ็ดล่องสามแปด คู่วิ่งเด่นสองล่องเจ็ดเอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ ให้สุกๆมันๆกันได้พี่น้องเด้อแห้งๆปังๆกันหมดทุกคู่ทุกคนผู้ติดตาม เงินให้น้องต้องให้ไรบ่เก็บบ่จนพี่น้อง ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองพี่น้องครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุขเด้อ พอกันอีกวันที่สิบเอ็ดพุลาพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดี